ฟังนะครับเนาะอ๋อแม่พอแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับอาจารย์นอตตี้นะคะอ่ะเตรียมเบิกเนตรนะคะ
หวยลาวนะครับมือนี้นะครับเด้อ ขอให้เฮงรวยปังๆเลยครับพี่น้อง
เอานะครับเนี่ยเปิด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 
แม่ เมื่อยแต่เนาะ นะมามา นะมาสมาจินะมาสมาจิ
เดี๋ยว
สาธุนะคะ
แข่งกันบ่โทรศัพท์ไปเลย
นี่
ติดไม้เข้าไปซะละ
มา
ถ้าอาจารย์ขึ้นสิบเครื่องคนอื่นไม่ได้เกิด
เลขทูบ
เลขทูบเนาะเดี๋ยวมาเลขทูบไหมเนาะ มาเกิด อัดคลิปก่อนแป๊บหนึ่ง
เตรียมนะคะเดี๋ยวอาจารย์นอตตี้นะคะจะจับเลขธูป
ก่อนที่จะเลขทูบให้ผมอัดคลิปก่อน
เดี๋ยวเรารอรุ้นเลข
รัฐบาลลาวนะคะ
ครับแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวอาจารย์จุดเลขทูบเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาต
ให้แม่แม่ฝั่งสปปลาวนะคะ
คลิปลงก่อน
สวัสดีพี่น้องเอฟอาจารย์นอตตี้สวัสดีพี่น้องทุกๆคนนะครับเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้อาจารย์มีแนวทางสปปลาวให้พี่น้องเมืองลาวครับ เมื่อวันจันทร์เราก็ได้สามตัวเพราะเอารัฐบาลไทยไปเล่นเมื่อวันพุธเราก็ได้สามตัวอีกแล้วก็เด้งบนเด้งล่างเพราะอาจารย์บอกว่าให้เอารัฐบาลไทยไปเล่น
ครับ
นะครับเนาะหลังจากนั้นก็มีดราม่าว่าอยู่ไหนนะครับบางคนไม่ดูคลิปมาหาด่าอาจารย์ว่ามโนพออาจารย์เปิดคลิปให้ดูเท่านั้นแหละลบโพสต์นะครับเนาะอ่ะ วันนี้มาฟังได้ล่ะเด้อมาฟังน้ำกันมาที่นี่ วันนี้นะครับซึ่งตามสถิติรัฐบาลไทยมันจะชอบไปออกลาวเนี่ย จนกว่าหวยไทยจะออกเลยนะครับวันนี้มันเหลืออยู่ตัวหนึ่งที่ยังไม่มานะหกสามมันมาแล้วเมื่อวันจันทร์สองหกสามก็มาแล้ว หกแปดกับสามแปดก็มาแล้วเมื่อวันพุธเด้งบนเด้งล่างแล้วก็สามตัวอีกสามหกแปดวันนี้ตัวที่เหลือก็คือหกสองครับพี่น้อง
หกสอง
หกสองสองหกที่เหลือในชุดส่วนสามตัว
เอาครับ
อาจารย์จะวินอยู่ในชุดมันเหลือตัวหนึ่งที่ยังไม่วินหมดก็คือหกสองแปด
สองแปด
แล้วก็อีกตัวหนึ่งสี่สองหกนะครับที่อาจารย์จะวินนะอันนี้ส่วนตัวอาจารย์ลอยไปแล้วลอยไปแล้วเออลอยไปแล้วนะครับเนาะเป็นเรื่องสมมุตินะครับไม่สนับสนุนไม่เล่นการพนันทุกชนิดการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่แนะนำให้เล่น
มารอลุ้นเลขทูปจะตรงไหม ครับ
แล้วก็วันนี้เราจะจุดธูปเราแล้วก็จะมีแนวทางอ่ะเรามาย้ำแนวทางอ่ะต้องบอกว่าเลขชุดเมื่อกี้กับชุดที่จะให้เนี่ยมันมันไม่ใช่เดียวกันนะนะครับเนาะหลายคนก็ว่าอุ้ยทำไมหลายชุดก็เลือกเอานะครับ
ครับ
ถ้าส่วนตัวอาจารย์เลือกหกสองอ่ะแต่วันนี้อาจารย์ก็ นำมาอ่ะไปดูลาวนะครับวันนี้นอยหยุดเด้อพี่น้องนอยหยุดตัวจีนอ่านะครับเนาะก็
มาจุดปรับปรุง
เป็นเรื่องเป็นแค่แนวทางครับรัฐบาลเล่าให้พี่น้องสปปลาวเล่านะครับรูดเก้านะครับวันนี้อ่า
ลาวลูกเก้า
เก้าหก เก้าสอง หกสอง เก้าสี่นะครับฟังอีกครั้งเก้าหก เก้าสอง หกสองแล้วก็เก้าสี่นะครับเม็ดเดียวคือเก้าหกหกเก้าสังเกตดูว่ามีหกสองติดมาด้วยอ่าเพราะว่าผมให้เลขมันไม่เยอะเกินไปนะครับส่วนสามตัวมีเก้าหกสองกับเก้าหกสี่ตรงนี้จะต่างจากที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับใครอยากได้ชุดไหนก็เลือกเอาถ้าเราจะไปเอาทุกตัวมันก็จะเยอะไปก็ตัวละสองสามบาทก็ได้ดอกอ่าหกกลับมันก็ได้เงินอยู่ครับตอนนี้ดูว่าอาจารย์เขินไหมนะครับ
ครับ
เออยืนพูดอยู่หน้าห้องประมาณยี่สิบกว่าตัวนะครับเนาะ
ยี่สิบตัว
อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะจุดธูปเรานะครับไหนล่ะธูปเรา
เอ้า
ธูปนะครับเดี๋ยววันนี้จะจุดธูปเรานะ
มาแล้วมาแล้ว
นะครับเนาะ จุดกับเจ้าแม่ใส่ทองขอให้เลขมาตรงกันนะครับจะได้ซื้อง่ายอ่ะ นี่ก็จะเป็นธูปเรา ลาววันที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดขอให้เลขมาตรงกับชุดที่ว่าไปเด้อพูดเด้อจะได้ซื้อง่ายอ่ะนะครับเนาะต้องบอกเลยว่าอาจารย์ถูกสามตัวนะครับเอออาจารย์
กุมภา ครับ อ่า มี
ซื้อตัวเดียวซื้อๆนี่ เพราะว่าผมคิดอย่างเงี้ย คือหกวันนั้นสองหกสามมันออกไปแล้วมันเหลือหกสามแปด
อืม
ผมก็เลยผมพูดกับบ่าวทักแต่บ่าวทักไม่ซื้อ ผมก็เลยซื้อหมดหกร้อย
อืม
เพราะเลขออกห้องเกือบได้ถ้าซื้อสองตัวด้วยคงได้เยอะกว่านี้
ถ้าก็อด
ก็
อืม
นะครับแห้วไปนะครับ
เลยได้มาเก้าหมื่นนะครับเนาะโอ้
อ
กินแห้วไปนะครับสอื
โห
ม
บ่าวทักแห้วคือวันจันทร์น่ะสองหกสามน่ะเราพูดแต่เราไม่ทำเราแห้วผมก็เลยไม่พลาดส่วนวันนี้หกสองผมซื้อแล้ว
งงวดแล้ว
<laughs> การแล้วครับพี่น้องเอาลองเบิ่งว่า ทูบนี่จะตรงกันบ่ถ้าทูบชนกันเนี่ย อัดเลย
บึ้มเลย
อัดเลย
นะครับเนาะก็วันนี้มีความมั่นใจก็วันนี้ อาการอ้วกด้วยมีอาการอ้วกก็คิดว่าเลขจะมาอีกแล้วนะครับถ้างวดไหนป่วยนี่มานะครับเนาะอาจะมาก็คิดว่าปูตรงเสียงสะท้อนแล้วผมนอนลุกขึ้นมาก็อ้วกอยู่ทั้งวันนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นธูปลาวเดี๋ยวจะให้แอดมินน้องมาร์ทนะครับ
อืม
ทำการจุดธูปนี้นะครับเนาะอ่ะน้องมาร์ทครับ
ไป ดูเลขทูปราวกัน
เลขธูปรัฐบาลลาวของอาจารย์นอตตี้นะคะ
เวียนเวียนวน
เดี๋ยวเรามารอลุ้นตัวเลขกันนะคะ ว่าจะตรงกับชุดเจาะของอาจารย์หรือเปล่านะคะ
ครับตำทุบลาวเราจะมาตำกันที่หน้าเจ้าแม่ไทรทองนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นครับ ใครอยู่ในไลน์นี้ วี ไอ พี สุดนะครับได้รู้ก่อนใครเลย เอาละวันนี้เนาะคืนนี้ขอให้ปังๆกันทุกคนเด้อ ขอให้ได้กินครกใหญ่ๆกัน ขอบคุณมากครับคุณแป๋วเนาะ อ่าดอกกุหลาบมารัวๆเลยโอ้คุณวันนะ คุณวันนะจ๋าจ้านะครับผม
สี่บ่
โอ้ภาษาอังกฤษขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สี่หรือหก สี่
รอลุ้นครับรอลุ้นจุดแล้วครับตอนนี้จุดแล้ว
อี
ทูปตำลาวนะครับ
สี่ ตัวแรกมาแล้วนะคาดว่าน่าจะเป็นสี่นะคะ เอฟ ซี
ได้ครับแนวทางก็ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวรอลุ้นธูปก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะย้ำแนวทางอีกรอบหนึ่งเนาะก็
โอ้ยหนงช่องนี้จังวะ
โอ้ย
เดี๋ยวแอดมินเดินเข้าไปดูก่อนเนาะเห็นหัว
เดินหนีเดินหนีไม่เดินเข้ามาทำไมเดินหนีนะดิ
เห็นหัวโผล่
อาจารย์จะวิเคราะห์เลขลาวไม่ฟังนะแล้วฟังก็ฟังหายถูกไปเลย
ขึ้นมาแล้ว
หืม
อาจารย์จะวิเคราะห์เลขลาว จะเอาไหม
คือว่า หืม
หรือจะรอถูก
ขอทูบไปเยอะอยู่นะวันนี้
ไม่ทำอะไรเลยเราก็หยิบไปตามถูกกระตุก อันนั้นไม่ได้พูดชัด
พรุ่งนี้จะกลายเป็น เศรษฐีรัฐ
อยู่บนที่แท้นะไม่ใช่ถูกถูกที่แท้
อันนี้คือยังไงเขาก็โอนเงินมาเลย
อ๋อซื้อเขา
ว่าฝัน คนโอนเงินมา
ดูยี่ซื้อหวยเป็นพันสองพันไปเลย แสดงว่าพี่สุเมตตาเลย บอก คือแกก็ไม่เอาตังค์หรอกแกก็ให้เลี้ยงพวกเรานี่แหละตลก ดูเที่ยวนะ เฮ้ยสี่หกจริงๆไหน
ใช่เครื่องนู้นก็เลยสุดอยู่เหมือนกัน
ยัง
เครื่องนู้นก็ถ่ายคลิปอยู่
สี่หกสอง
สี่จริงๆนะ สี่มาจริงๆนะคะตัวแรกตัวที่สองเป็นกลมๆนะคะทุกคน
เดี๋ยวแอดมินไปเดินดูให้ก่อนนะว่าตัวแรกเป็นอะไร ตำลาวอะทุกตำลาวนะ
เหมือนจะเป็นเก้า
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะผ่านกล้องเนี้ย
ตัวใหญ่ๆเลย
อืม สุดยอดสุดยอด
อะไร
ตัวเลขมาเลยครับทุกคน อ่า สาวลาวนะครับสาวลาวคนแรกสี่นะครับ สาวลาวเฮ้ย
สี่คน
สาว
สี่ตัวนิดเดียว
สี่แปดสองถ้าแปลก็อาจจะเป็นแปดสองตัวก็ได้เนาะ
อาจารย์อาจจะให้
อืมใช่
ไม่แน่นะ
สี่แปดแปด
วันนี้วันพระอาจจะมีเบิ้ลน่ะ
อย่างเงี้ยเออ สี่แปดแปด
อืม
เบิ้ลไปเก้าแล้วเลย
ฮะ
ไหนๆอาจารย์ก็ให้เก้าแล้ว
อืม
ใช่ไหม
มาเอาเลขลาวเด้อแม่เด้อทูบลาวจาน
มาลุ้นนะครับท่านผู้ชม ชัดเจนแล้ว
เฮ้ยหกอีกตัวหนึ่ง
ไหน
นั่นไง
ไหน ก็สี่บวกสองไงเป็นหก
หกไงโอ้โห
แปดหก
เก้าแปด
ใช่ไหม
ใช่
จะให้ได้เลยใช่ไหม
เออเอาหกให้ได้
เก่งนะตียังไงก็เข้าตัวเอง
เข้าอ่ะทีเข้า
เออ สี่บวกสอง
อ้าวมาแล้ว
อ่ะเลขทูป
แปดหก
โอ้โหตัวยาวมากเลยสี่
ลาวนะคะทุกคน
หกแปดอ่า
ตัวนิดเดียว
อ่ะก็ลองแปลงเลขกันดูนะคะสี่แปดสองนะอาจจะเป็นแปดสองตัวหรือเปล่านะคะสี่แปดสองอาจเป็นสี่แปดแปดนะคะอ่ะลองแปลงเลขกันดูนะคะทุกท่านเนาะ
สี่บวกสองก็เป็นหก
เลขทูปรัฐบาลลาวนะคะของอาจารย์นอตตี้นะคะทุกท่านยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยว